ที่เพิ่นมักน่ะ
อ๋อ
ที่ขอบ่
เออ
หัวใจอีสาน
เออ
จัดไปครับผม
ไม่ลองทางไหนวะ
เอาเอา
ยาว
โอ้ย
เอาไปกันต่อ
หาสเต็ปมาปิดปากมันเลย
ระวังน้ำลายมันหน่อยนะลูก พ่อจะไปฉีดยาแล้วนี่ ว่าแม่นน้ำลายหมาบ่ อ้าวหัวใจอีสาน ตามกูว่ามึงลุกหนีซะ คนดูเท่าไหร่น่ะ
คนดู 9,000
9,400
เออเอา
เอาไปกันต่อพี่น้องมีแต่มวลไปหนาครับ
อ่ะเพลงสุดท้าย
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ คนนี้ยังมียี่ห้ออีสาน น้ำโขงชีมูลบุญคุณข้าวเหนียวฮีตครองโบราณ โอบกอดหัวใจอีสานบ่มีมือปล่อย ไต่คันแทนากินน้ำห้อยควายจำได้เสมอ บาดแผลความจนที่เจอ แปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ซอกคนจนเบลอ ก็จะเจอฝัน นานนานละคอย ต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อย ในวิชาอดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองมน หมอลำเสียงแคนเสียงพิณ เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอฮะโอฮะโอละนอ โอฮะโอฮะโอละนอ อายบอกฮักกัน แล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกอายหอมบ่นอ ฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน